นี่ป๊าดพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งกล้วยอันบ้านเจ้ เปิดเอาต้นบักงาต้นนี้ เป็นบ่ เป็นบ่ ต้นไหนบักงา เบิ่งนะมาชมสวนนะคะ ชมสวนเจ๊น้อยป๊าดส้มโอแหม เจ๊น้อยขายลอตเตอรี่นะคะ ยี่ปัวรายใหญ่ ป๊าดงามอีหลี เบิ่งเนี่ย เอ้า อันนี้บักนาวหรือบักสมเกี้ยงอ้ายเนี่ย มีบักนาวกับหน่วยบักใหญ่ เบิ่งเนี่ย
อันบักม่วงก็มี
ใส่
ย่างไป
บักม่วงก็มีอีกป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งบักสมโอก่อนสวรรค์บักสมโอบัดนี้ละฮู้จักหม่องลักแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
ไอ้นั่นนี่นั่นพันธุ์ดีนะต้นละ
ทองดีบ่
บ่บ่บ่
พันธุ์อีหยัง
หน่วยหนึ่งอะ400-500นี่นั่นน่ะ
ป๊าดหน่วยละ400-500พี่น้องข่อยบ่กล้ามาลักดอกข่อยย้านเพิ่นจับ <laughs> โอ้ยตัวละ400-500ว่าซั่นเบิ่งเนี่ย
จริงซ้ำนี่ประมาณ300กว่านะ
ใช่ไหมมันพันธุ์อีหยังพันธุ์อีหยังเอ้ย
อันอหย่างน้อยไอ้อยู่ภาคใต้เพิ่นขายในแดงๆอะ
บ่
ไอ้
พันธุ์อีหยัง คือสิว่าแพงแท้ กำลังว่าสิขอกินบ่กล้าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่บักนาวป๊าดบักนาวสะอ่อนบักนาวอะไรหน่วยบักใหญ่
ที่ตั้งไว้
เบิ่งแน่
500นั่นน่ะ
พุ่นน่ะ นี่บักนาว หน่วยละ500บ่กล้าบ่ายดอกย่านมันหล่นพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้บักแน่บักนาวกระดกคือบ่เก็บไปขายบักนาวมันพอขายแล้วดินี่เจ๊
เพิ่นบอกเอาไปขายอยู่แต่ว่า
เนี่ย
มีเวลาเก็บ
ในบักม่วงใส่อ๋อนี่บักม่วงโชค อันนี้มะม่วงสามฤดูนะคะมะม่วงก็มีมะนาวก็มีส้มโอก็มี
มักสีดา
บ้านแถวแจ้ยี่ปัวขายลอตเตอรี่นะคะรายใหญ่ที่สุดของ หัวนาคำ ใส่บักซิดา ฟ้าฝรั่งกับกำลังเกิดค่ะ อันนี้คือสวนหย่อมนะคะสวนหย่อมเจ๊นางนะคะ ของเจ๊นะฮะอหย่างก็อ้าย ใส่
อุ้ยเต็มอยู่คุณทางคุณแดง
เห็นละบ่แดงละบ่
แดงค่ะ
ป๊าดบักฮุงก็มีบ้างนะ พุ่นน่ะ ไปฮู้จักหม่องแล้วบาดนี่ <laughs> ฮู้จักหม่องแล้วคือเข้ามาผักบุ้งก็มีค่ะ บักนาว ฝรั่งมีเบิดซุแนวแหม เข้ามาหม่องเดียวมีได้กินเบิดซุแนวเด้นี่มีถึงป๊าดโถฮอดพี่อีก นี่นะคะ เจ๊นางเจ๊นางน้อยนะคะ
มะเขือบักทั่ว
บักน้อยหนาก็มีป๊าดมีเบิดซุแนวอีหลีเจ๊เจ้าเวลาไหนมาปลูกนี่
เวลาที่กดเลขแล้วอันนี้
ป๊าดขนาดเราเป็นนักธุรกิจเด้พี่น้อง แต่ว่าเราก็มีเวลาเฮ็ดผักสวนครัวไว้เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เท่าแก่ยี่ปัวรายใหญ่นะคะ ปลูกผักสวนครัว อยู่ข้างบ้านเด้อค่ะ อันนี้บ้านเพิ่นพุ่นเอาต้นบักนาว เนี่ยค่ะ บักนาวบักม่วง บักทั่ว บักทั่วก็มีบักฮุงก็มีคือ เข้าสวนเดียวจบหมดเลยนะคะ
ทองดีต้นนี้
ซบเกิดหน่วยแล้วบ่
เห็นแล้วบุยพี่ไปของก็เห็นไหม
ป๊าดเบิ่งแหน่ ปลูกหลายๆก็จนว่าบ่รู้จักว่ามันเกิดหน่วยบ่
เออบุยหน่วยบักใหญ่เลยอ่ะ
ไหน
อันนี้มะเขือบนะจ๊ะ
พุ่นน่ะ กำลังสิตาตี มาจอบเอาบัดที่นี่
มาหลักเอา
เออบักส้มโอแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแหน่สะอ่อนหลายพุ่นน่ะ แต่เจ้าของเพิ่นก็บ่เห็นมันมาลักแล้วก็บ่รู้เด้ค่ะนี่ <laughs> แม่นมาลักแล้วก็บ่ทันได้ฮู้เพราะว่าเราก็หัวก็เห็นพร้อมเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะหน่วยฟังพุ่น
ละมุดกำลังเป็นหน่วยนะ
เจ๊มันมีอยู่ฝั่งข้างในด้วยพุ่น มีสองลูก
เอา บ่รู้จัก
พุ่นพุ่นอยู่ในพุ่นอยู่มันไปฟังเพิ่นดินั่น สามลูกนี่ลูกหนึ่ง เห็นสามหน่วยเดี๋ยวนี้
ป้าดของก็เห็นไหม
ของหนูบ้านได้เกิดหน่วยอยู่
ละมุดกำลังเป็นหน่วยนะจ๊ะ
ใส่เป็นหรอบ่
กำลังเป็นนะจะดู
ใส่ต้นละมุดน่ะ
อุ้ยมดมันละดุ
เดี๋ยวไปเบิ่งละมุดใหม่ก่อน ป๊าดโซสะอ่อนแหละ ต่อค่ะ เบิ่งต้นละมุด นี่บ่
แม่น
เกิดหน่วยไป
เกิดมันกำลังเป็นดอกจ้ะ
แม่นบ่
พี่สิได้ตัดอันนั้นออกจากมัน
แสดงว่าอัน
ละมุดมาจากภาคใต้พังงานะจ๊ะนี่
แสดงว่าต้นอยู่เฮียนหนูมันเป็นต้นบักทุเรียนแท้อยู่ซะนะ
เป็นหยัง
เพราะว่าหนูมาเห็นต้นแท้บักละมุดแล้วมันบ่คือต้นนั่นต้นนั้นมันคือบักทุเรียนมันเกิดเองแม่เจ๊มันเกิดเองแล้วบัดที่นี่มันอันนี้
อ๋อ อันนี้มาจากพังงาที่ต้นพวกนี้
ค่ะ
ละมุดมาเลนะจ๊ะ
ค่ะนี่นะคะเจ้าของสวนนะคะ เสียโสดนะคะเจ้าของสวนโสดแล้วก็สวยแล้วก็รวยด้วยนะคะ
บุย โอ้ยสด
ใครที่เป็นเพื่อนในเฟซของนันนะคะใครที่แบบ
โอเค
กำลังมองหา สาวโสดสวยและรวยมากนะคะ
ไม่โสดแต่ ไม่โสดไม่โสด
<laughs> พูดนะบักม่วง ป๊าดโถ
มีทุกอย่างเลย
ข้าวโพดก็มีนะคะ
เอาข้าวโพดมันกินได้เหรอตัวนี้
มันพอนี่เหรอดิ เนี่ยมันแก่เลยตอนนี้ มันสิแก่ไปหนาดิคือบ่ปัดคือบ่เอาไปต้มเจ้นี่ นะข้าวโพดข้าวเหนียว
พี่เพิ่งเก็บมาบุ้ยกล่องท่วมบ้านหมดกล่อง
นี่ค่ะ ข้าวโพดกับพอกินแล้วอันนี้ต้นนี่อย่างนี้ต้นบักหมากบ่หรือต้นนี่
อันนี้ต้นหมาก
ต้นหมากใช่ไหม
ต้นหมาก
โอ้ยขนาดปลูกใกล้กันก็ยังแบบว่า
เนาะ เงือด
หกเลยค่ะของอยู่ของกินนะคะเป็นผักสวนครัว
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลยค่ะ มีทุกอย่างอีหลีพี่น้องป้องไป นายเลยจะได้ยังมีเวลามาเฮ็ดเนาะ พุ่นน่ะ แป้นซ้ำดีบ่แม่นว่าบ่แป้นเด้ เอาพุ่นน่ะ
ที่จ้างเพิ่น 2,500ไป
เดี๋ยวจ้างเพิ่นมาเฮ็ดเดี๋ยว
แม่นอันอิหยังก็ไอ้แก้วมังกรทำ
ใส่ไปเบิ่งแก้วมังกรพาไปเบิ่งนะ
อันที่สีแดง อู้ยงั้นพี่เก็บได้บักหลายเดี๋ยวเป็นเครื่องตาเนี่ย
นะคะ เจ๊นางนะคะ
จ้ะจ้ะจะเบิ่งดากกัน
<laughs> สวยได้รวยมากอุตส่าห์กำลังว่าสิขอกินบักส้มโอพี่น้องเอ้ยหน่วยละ500ข่อยบ่กล้ากินดอก เนี่ยนะคะ แก้วมังกร พันธุ์สีม่วงนะคะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
พันธุ์สีม่วงนะคะ เนี่ยป๊าดโถ สะอ่อนแท้ เนี่ย ไปสะอ่อนแล้วเขาย่างจนหัวฟูมาผักไส้บ่ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบางเนี่ยหมากแก้วมังกรพี่นะ เขาย่างชมสวน
อยากได้ก็มาลักเอาเด้อผู้ใดก็ได้บ่แพงส่วนนี้
แต่ยายหงเฮ็ดมามีแต่หัวหัวเต้กิมนี่เราจะเป็นแต่อยากหัว
มีต้นอัน ดอกมะลิด้วย ต้นดอกมะลิด้วยนะคะ อันนี้เหมือนซื้อไม่เลยเป็นบ่เจนี่
4 ปีแล้ว
เตนั่นแหล้วเหมือนซื้อที่ผู้อื่นแล้วบัดนี้ทุบใส่กันแมันบ่
อ๋ออันที่นี่บ่
หรือจังได แม่น อ๋อ10 ปีแล้ว นี่ค่ะ
ที่แปลงเดียวกันนะนี่งานเดียวกัน
งานเดียวกัน แบ่งกัน อ๋อ
บัดนี้พี่ก็เลยมีเงินไปซื้อเอาหมดเลย
ซื้อป๊าดโถสะอ่อนบักสมโอเลย ส้มโอนั่นแหมมีคนซื้อไปเจ๊มีคนซื้อไป
ไป
บักส้มโอต้นไม้นั่น ต้นไม้นั่น
เดี๋ยวถ้ามื้อใดแก่พี่สิเอิ้นตัว
<laughs> เอิ้นมาซิมนำนะ
เอาอีหลีดิตัว
สิว่าตกสิว่าตกภูละอันเป็นร้อยพุ่นบ่
บ่ว่า พี่ไปซื้ออยู่ที่ภาคใต้
นะคะ
ซื้อ500นะพี่บ่ได้ตั๋วดินี่
จ้า ที่มันเป็นหน่วยบ่ที่มันเป็นอัน
เป็นกิโลดินี่
โอ้
พวกนี้สิเป็นกิโล
พี่น้อง
โยพันอย่างเนาะพันอย่างเนาะ
เบิ่ง ส้มโอ
เดี๋ยวมื้อ
เอามันก็บ่คือพันธุ์ทองดีพันธุ์ทองดีอยู่แก่พุ่นค่ะบางหันนี่พันธุ์ทองดี
อันนี้พันธุ์อย่างก่อน
นี่ อันนี้คือ
ทับทิมสยาม เอ้ยหรือจำได้
ทับทิมสยามค่ะ พี่น้อง
แม่นๆอันนี้ทับทิมสยามดิ
เบิ่งแหน่ อันนี้พ่อได้พอกินเหมือนบ่นี้ซ้ำนี่เอา
ให้มันแบบอันนั้นเดี๋ยวสิแซ่บเวอร์
มันจังไดมันเป็นจังไดมันจังพอกิน
มันสิกรอบเด้ข้างในน่ะกรอบหวานแม่นถ้าตัวได้กินเราจะถือ
เด้ ป๊าดโถ
เนี่ยปีนี้มันหลายหน่วย
พี่น้องคุณนะคุณนะ ทับทิมสยามนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเคยก็
พี่ซื้อต้นละ
เคยได้ยินตะบาน
ต้น
แต่ว่าบ่เคยเห็นว่ามันสิเป็นหน่วยนั่นเนาะ
นี่แหละของแท้เลย
ป๊า ดโถ
ต้นละ1,200
คอยสะอ่อนทับทิมสยามนะคะ
3 ปีนี่ดินี่
ตะกี้มันเกิดดีบ่เจ๊ตะกี้มันเกิด
มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งเป็น
อ๋อ มันเพิ่งเป็นค่ะ
มะขามแปรนะ ถ้าตัวได้ซิมนะ
บานอยู่แมันบ่
โอ้สุดยอด
อยู่นามีอยู่เอาบักมักบักขามแปะเอาบักขามแปะมาปลูก
สุดยอดเลย
แม่เกือบขาดแล้วบัดที่นี่ยางสวนจนว่าเกือบขาด
เอาใจดีๆเขาในสวน
ใส่สวนเขาในสวน
ที่ว่าสิเก็บบักนาว
เกือบขาดเลยค่ะพี่น้องยางเข่าสวนพุดนะ แม่งเสียดายแท้คือพลอยค่ะแค่เขาได้บัดนี้หัวกระซื้อหนึ่ง อันนี้ปีคือบ่เอาออกเจ๊คือบ่เอาออก
เอาแม่ตัวเอาแม่เอาไป
วิจักจะเป็นหยัง
ไปแกงใส่ปลา
บ่มันถ้ากิ่งมันบ่กินก็ต้องเอาออกเด้นี่ เพื่อให้กล้วยมันใหญ่ไหมหักบ่
หัก
เจ๊หัก
หักได้ปะ
นี่ หักปีพร้อมค่ะ หัวปี อันนี้งา โอ้ตายเราเกือบขาดจะได้ออกไปแล้ว จะได้ออกไปแล้วค่ะ พี่น้องป้องไปบ้างนะคุณนะ เจ๊คนสวยนะคะ
อันนี้ต้นอันนี้หยังกัน
ต้นอะไร มังคุดปะ
บัวหมากอันนี้ มันอหย่างกินมันมัน
ปลูกหลายๆ มักย่างบ่ ปลูกจนว่าบ่รู้ชนิดต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะคะ
กระเจี๊ยบ
อันนี้กระเจี๊ยบก็มี กระเจี๊ยบก็มี งาก็มี ต้นผักไส้ก็มี ต้นบักม่วง ต้นบักกอกน้ำ ต้นบักกอกน้ำกับปลูก ทับทิม แต่ว่าอยู่นากับปลูกคือกัน กอกน้ำตายแล้ว จนเกือบขาดแม่ไอ้ โอ้ เกือบขาดแม่ อันนี้ต้องลองคลิปยาวนำเด้อค่ะ